โอ้พี่หนูรู้สึกภูมิใจมาก หนูพูดได้คำเดียวว่าหนูมีต้นทุนที่ไม่เท่าคนอื่น วันนี้คำว่าพยายามมันไม่เคยฆ่าใคร เรามีต้นทุน ที่ไม่เท่าคนอื่นที่บอกไป หนูตัวไม่ได้สูงมาก ขนาดที่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วคนอื่นเห็น แต่หนูต้องทำยังไงเพื่อให้ได้มง หนูต้องสู้มากกว่าคนอื่น หนูเจ็บแต่หนูทน หนูคิดว่าที่หนูได้วันนี้ เขาเห็นความสามารถหนู ลูกอยากให้ทุกคนจำในแบบที่หนูเป็นแบบนี้ หนูไม่อยากเป็นแบบเหมือนคนอื่น หนูอยากให้คนจำในแบบที่เป็นตัวของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้นทุนที่ว่าไม่เท่าคนอื่นนอกจากเรื่องความสูงมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเรา
ไม่ร้อง
เราด้อยกว่าคนอื่น
ด้อยกว่าคนอื่นเขา
หนูมีปัญหาเรื่องการเดินค่ะ เพราะว่าเท้าขวาของหนูเส้นเอ็นเคยขาด
อ๋อ
ดังนั้นแล้วเวลาที่หนูใส่รองเท้าส้นสูง หนูจะเจ็บทุกครั้งที่ก้าวเท้าขวา ทุกครั้งที่พี่เห็นหนูยิ้มบน on the stage หนูบอกได้คำเดียวว่าหนูเจ็บ แต่หนูต้องยิ้มเพราะนั่นคืออนาคตของหนู หนูสู้เพื่ออนาคตของหนู มันไม่ใช่เพียงแค่มงกุฎพี่ มงกุฎมันซื้อก็ได้ แต่ตรงเนี้ยหนูรู้หลังจากนี้หนูจะมีอนาคตที่ดี หนูมาตรงนี้เพื่อมาเอาอนาคตที่ดีค่ะ
อืม
คุณคิดว่ายังไงเอาแบบ มัดใจกรรมการได้ว่าต้องได้
ความเป็นตัวเองค่ะพี่ ความเป็นตัวเองมันไม่เฟกมันออกมาจากใจ และมันจะอยู่ตรงเนี้ยไปอีกนาน มันไม่ใช่อยู่แค่วันเดียวเหมือนที่หนูเคยบอกค่ะ
ความเป็นตัวเองของหนูคืออะไรบ้างอะคะที่หนูบอกตัวตนเลยอะ
จริงใจ หนูเป็นคนที่จริงใจ หนูบอกกับเพื่อนในทีมว่า ถ้าหนูไม่ติดเข้าไปใน top 5 จงดีใจในสิ่งที่คุณได้ เพราะยังไงแล้วอะถ้าคุณเข้าไปใน top 5 ใน 5 คนนั้นคือเพื่อนของหนู
อืม
หนูภูมิใจแล้ว
แล้วปีนี้แบบว่าเป็นแบบผิวสีทั้งสองคนจับมือกันเป็นไงบ้างตอนแรก
ฝาแฝดหนูค่ะ
ฝาแฝด จริงไหมแล้วตอนนั้นคุยอะไรกันไหมตอนนั้นคุยอะไรกันไหมครับ
หนูบอกว่าถ้าอินดี้ได้น้องก็โอเคเลยนะ ถ้าหนูได้หนูก็ คือเราทำงานด้วยกันปีหนึ่งอะพี่
อ่าฮะ
ดังนั้นแล้วว่า5 คนอะ คือรักหมดเลยอะ
อื
ใช่
มน่ารักมากน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อินดี้ค่ะ
อินดี้ค่ะ
อินดี้เป็นไงบ้างอินดี้จับมือตอนจับมือ
ตอนจับมือสองคนก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือจริงๆเราสองคนจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ
เหมือนเราเห็นกันในกระจกอะพอมายืนจับมือหันหน้าเข้าหากันน่ะ
เออ
มันเหมือนกันมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาเราสองคนนะเนาะแต่ว่าดีใจกับพี่น้ำก็
อืม ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าสมมงจริงๆเพราะว่าพี่น้ำตอบคำถามดีมากเดินทุกอย่างคือสู้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นคิดไหมว่าเราก็มีสิทธิ์อาจจะเป็นเราก็ได้
หนูเชื่อว่าทุกคนตรงนี้คิดเหมือนกันหมดค่ะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ที่หนึ่ง
อืม
แต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างก็ตัดสินไปอย่างถูกต้องแล้วทุกคนเห็นตรงกันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ Thank you baby.
Yeah.
Yeah.
อ่า
เพื่อนคนอื่นพัชชา
พัชชาพัชชา
อ๋อติด
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นนักกวาดบ้านอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กวาดไป4ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยิ้มทำไม
เอามายิ้มเฉยๆ
แล้วก็ดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยที่แบบคือเมื่อวานเนี่ยมีการซ้อมด้วยนะคะ
เออดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วเขาก็ยืนจับมือกันจริง ๆ
เอาจริงเห
ใช
แล้วเรา
รอ่
ก็
อะขนลุกมากเราบอกว่าเราแบบเรารู้สึกว่าเราจะต้องได้เห็นภาพนี้อีกครั้ง
โอ
แล้วก็แบบดีใจกับน้องมากๆค่ะ
้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โควต้าตายให้ถึงเลย
ออยเป็นไงบ้างออย
ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ
หนูช่วยค่ะหนูช่วยค่ะ
แล้วก็ดีใจกับเพื่อนอีกทั้ง4คนนะคะ
เดี๋ยวหนูถือให้ก็ได้ค่ะ
ก็ดีใจกับเพื่อนทั้ง 4คนนะคะ ที่แบบว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันแล้วเป็นทีมเดียวกันแล้ว แล้วมาดูกันว่าผลงานปี 2020 พวกเราจะรังสรรค์ออกมาไม่ใช่แค่ความสวย แต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าองค์กรมิสแกรนด์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่สวยอย่างเดียว เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันดีกว่านั้นมากเลย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ใช่
กลับมาทางนี้
ครับอีกด้านนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้คือเก๋มากวันนี้คือหมุนแบบหมุนเยอะมากเลยเป็นไงบ้างตอนนั้นคิดอะไร
สร้างสถิติใหม่ วันนี้หมุนไปกี่รอบลูก
สี่รอบค่ะสี่
อยู่
ค่ะ
รอบ
สี่รอบครึ่งนะพี่นับอยู่
เอาละค่ะสี่รอบก็ดีใจค่ะจากนางงามโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักเลย วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วเราเอาความสามารถเราพิสูจน์ว่าเราทำได้ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเวทีนี้คือ ไม่มีการล็อกไม่มีการอะไรเลย ก็ใช้ความสามารถล้วนๆถึงมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ
คิดว่าอะไรในตัวหนูที่มัดใจกรรมการให้เลือกหนูเข้ามาเป็นทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้ฮะ
ศักยภาพค่ะศักยภาพล้วนๆเลย ก็อย่างที่บอกนะคะ โบตัวเล็กแทบจะตัวเล็กที่สุดเลย แต่ว่าโบก็ใช้ศักยภาพที่โบมีแสดงออกมาทั้งหมด แล้วก็โบคิดว่าจุดๆนี้แหละค่ะที่สามารถมัดใจกรรมการได้ค่ะ
เลิศมาก
อ่ะสำหรับน้ำปีนี้จะเตรียมตัว ไปสู้ศึก international ยังไงบ้างคะ
International
ก็ต้อง step เดิน
แกรนด์ international
step เดิน
step เดิน
step เดินแล้วก็มากกว่านั้นก็คือ represent เราก็ต้อง เตรียมอีกหลายอย่างค่ะพี่หนูว่าคิดว่าตรงนี้พร้อมแต่คิดต้องพร้อมกว่านี้อีกเพื่อจะ
ค่ะ
represent Thailand ค่ะ
แล้วตอนนี้ทราบยังว่าตัวเองจะต้องไป ประกวดที่ไหนประเทศไทยหรือว่าที่เวเนแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนูคิดว่าเดี๋ยวต้องรอโควิดก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะ
โควิดนะ
แล้วคนอื่นๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ส่งออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีสิทธิ์ที่ส่งออกด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
พร้อมยังไงบ้างอ่ะแต่ละคน
แต่ละคนพูดถึงความพร้อมตัวเอง
ก็มีความเตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะ ก็นับตั้งแต่วันนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ รับรองว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
อ๋อ
ก็มารอดูกันว่าไปต่างประเทศจะไปกี่ใบนะคะกระเป๋า จะเตรียมไปกี่ใบ จะเป็นมิสเปลี่ยนชุดแค่ไหน แล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่ะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน
ค่ะ
พี่ล่ะลูก
ค่ะก็จะบอกว่าตั้งแต่วินาทีที่เราได้รับมงเนอะก็เตรียมพร้อมแน่นอนค่ะ ชนะแน่นอนไม่แพ้ชาติใดแน่นอนเนอะมั่นอีกแล้วมั่นอีกแล้ว
เออมันอีกแล้วมันอีกแล้ว
หน้าลูก
ค่ะวันนั้นก็คงเอา step ไปฟาดค่ะ อยู่นี่ฟาดแล้ว ไปก็คงฟาดยิ่งกว่าเดิมค่ะ
หมุนเจ็ด
หมุน10 turn นะคะ
<laughs>
น้ำจ๋าขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบติดตามเชียร์มาโดยตลอด
มิสลูกข่างเลย
ก็ มันไม่มีคำพูดไหนเลยนะคะที่มันบรรยายได้เพราะว่า หนูโดนดึงเข้าไปในกลุ่ม Facebook ค่ะพี่ซึ่งมีคนรักหนูทั้งที่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้รักเรา ดังนั้นแล้วว่าเขาให้คำแนะนำหนูทุกอย่างตั้งแต่วันแรกถ้าพี่เห็นว่าหนูเดินยังไงหนูบอกว่าทุกครั้งที่หนูเดิน on stage ทุกครั้งที่หนู อยู่ในกองหนูทำเต็มที่ทุกวันและพี่เขาบอกว่าหนูต้องเดินแบบไหนหนูต้องตอบคำถามยังไงซึ่งทั้งหมดมันมีผลกับหนูในวันนี้มากๆน้องก็ ไม่หลอยเร่งเบื่อค่ะขอบคุณมากๆออกจากใจเลยนะคะ ออกจากใจก็ จะไม่ลืมบุญคุณที่ทุกคนให้ก็รักทุกคนค่ะ
โอ้ยลองแบบว่าสมมุติว่าไป
อยู่
international แล้วอ่ะ ลองมิสแกรนด์ไทยแลนด์หน่อยครับเอานะเต็มเต็มเลยนะ
พัชราภร จันทรประดิษฐ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์
น้ำลายเต็มเต็ม
น้ำลายค่ะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้น่า